คิดแบบอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชน สังคมการเมืองไทยจึงเปลี่ยนแปลงไม่เหมือนเดิม ในการที่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่เมื่อตอนปี 2561 ตอนนั้นสำหรับผมซึ่งเป็นอาจารย์สอนรัฐศาสตร์อยู่นะครับก็รู้สึกว่าตะลึงและก็รู้สึกถึง การที่พวกนี้ใฝ่ฝันมากเกินไปนะครับแต่ผมก็ติดตามการเปิดตัวของพวกเขาเป็นระยะระยะและในที่สุดนะครับหลัง จากผ่านการเลือกตั้งไป2ครั้งคือครั้งแรกในปี 2562 และครั้งที่2ในปี 2566 ผมก็ประมวลสรุปนะครับในการสอนหนังสือเกี่ยวกับพรรคการเมืองว่านี่เป็นการคิดแบบฉีกแนวเลยเป็น New Vision นะครับที่ชี้ให้เห็นว่านี่คือการคิดที่สังคมไทยเดินและไม่เคยเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะครับคิดแบบพวกเขาคิดอย่างไรคิดแบบอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนอย่างแรกเลยนะครับอาจารย์โยจะเล่าให้ฟังจากการประมวลและติดตาม การกระทำงานของพรรคเหล่านี้นะครับและบุคคลนักการเมืองเหล่านี้เห็นว่านะครับอย่างแรกก็คือ ไม่เชื่อว่าไม่มีอะไร เป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเลยนะครับสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละรถเมล์ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละน้ำประปาก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละชีวิตมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละนะครับ มันกลับทำให้เราตั้งคำถามอย่างมากมายว่าเฮ้ย เป็นอย่างอื่นก็ได้ยกตัวอย่างนะครับเรื่อง การยกเลิกการเกณฑ์ทหาร เราทุกคนต่างคิดเสมอนะครับว่ามันเป็นพันธกรณีทำไมเราจะต้องถูกเกณฑ์ทหารแต่เราก็ไม่เคยพูดเสียงดังๆออกมาเพราะว่าเราถูกสอนว่านี่คือหน้าที่ แต่พรรคนี้ได้ตั้งคำถามดังๆแต่จริงๆแล้วเขาประมวลสรุปนะครับจากความต้องการของประชาชนมาเป็นนโยบายพรรคไม่ใช่ว่านโยบายพรรคของเขาล้ำหน้านะครับแต่เขาประมวลสรุปจากการศึกษาแล้วก็เห็นว่านโยบายเนี้ยตอบโจทย์ต่อเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนก็คือยกเลิกการเกณฑ์ทหารเห็นไหมครับว่า แม้ว่าตอนนี้จะยังเป็นไปไม่ได้แต่เราก็จะเห็นว่าการขยับทีละนิดสร้างความสั่นสะเทือนให้กับระบบราชการไทยระบบรัฐทหารไทยอย่างมากนะครับนำไปสู่การตรวจสอบหลายสิ่งหลายอย่างและนำไปสู่การตระหนักถึงสิทธิของตนเองนะครับไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้นี่ก็ทำให้เขาเริ่มตระหนักว่าพวกเขาจะต้องไม่เชื่อในบ้านใหญ่ วาทกรรมเรื่องบ้านใหญ่ทำการครอบงำจังหวัดต่างๆนะครับว่าคนนั้นบ้านใหญ่คนนี้บ้านใหญ่ก่อนหน้านี้พวกนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำไปนะครับแต่หลังจากลงสนามทางการเมืองแล้วพวกนี้ก็ค่อยๆขยายพื้นที่นะครับใช้เวทีทางการเมืองทำการ ทำอุตสาหกรรมทำ ธุรกิจการค้าของตนเองจนกระทั่งดูเหมือนกลายเป็นบ้านใหญ่แต่จริงๆแล้วเราไปนับดิตระกูลหนึ่งอาจจะมี1คนหรือว่า2คนเท่านั้นเพียงแต่ว่าสืบทอดในเขตของตนเองบางจังหวัดอาจจะขยายตัวนะครับ เป็นหลายเขตเลือกตั้งแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกนี้จะได้ชัยชนะอยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะครับเมื่อไม่เชื่อในบ้านใหญ่แล้วก็ต้องไม่เชื่อในกระสุนเลือกตั้ง ที่ผ่านมานะครับ เวลาเรามีคนสมัครรับเลือกตั้งเรามักจะประเมินว่าเขาจะผ่านหรือไม่นะครับถ้ายิงกันเยอะขนาดนี้นะครับแต่คิดแบบอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนก็คือไม่ใช้เงินเมื่อไม่ใช้เงินกับใช้เงินเผชิญหน้ากันเราก็จะเห็นว่าพวกใช้เงินเนี่ยยิ่งเลือกตั้งนะครับก็ยิ่งหมดตัวนะครับและเราก็จะเห็นว่าประชาชนก็เปลี่ยนทัศนคติต่อการเลือกตั้งด้วยเช่นกันและไม่เชื่อว่าพ่อกูคือใครกูเป็นใครถามกูไม่ต้องไปถามว่าพ่อกูคือใครนี่คือการลงสนามเราจึงเห็นนะครับผู้สมัครพรรคประชาชนจำนวนมากตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเขาคือใครนะครับอยู่ดีๆก็เดินมาท่งๆเลยเหมือนคุณเท้งนะครับอยู่ดีๆก็เดินมาสมัครนะครับตอนอายุต้นๆ30เนี่ย เป้าหมายอย่างเดียวก็คือช่วยหาเสียงให้พรรคช่วยหาคะแนนให้พรรคไม่เคยคิดว่าตนเองจะได้เป็นสสและเพียงภายใน 5-6 ปีก็ได้เติบโตมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับสถานการณ์ทางการเมืองนี้ชี้ให้เห็นว่าสิ่งแรกที่คนเหล่านี้มีก็คือกล้าลงสนามคุณต้องกล้าลงสนามและคุณต้องศรัทธาในประชาชนนะครับคุณต้องศรัทธาในการเลือกตั้งการเลือกตั้งคืออำนาจของประชาชนการเลือกตั้งคืออำนาจของประชาธิปไตยการเลือกตั้งคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างและต้องเชื่อว่าเกมนี้ไม่สั้นเลยเกมนี้อยู่ยาวแต่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้แน่ครับนี่คืออาจารย์โยเล่าให้ฟัง